เรา upcycle ก็คือcycle คือ life cycle ของมัน up ไปเป็นอี
คือเปลี่ยน cycle เลย
กอย่างหนึ่งเลยเปลี่ยน cycle มันใหม่เลยนะฮะเป็นอีก life หนึ่งมันก็เลย up ขึ้นไป แล้วเราเป็นคนที่ทำอันนี้อยู่คนเดียวตอนนั้น ก็ค่อนข้างที่จะประสบความล้มเหลวพอสมควร <laughs> เราไม่รู้หรอกว่าไอเนี่ยมันคืออนาคตของเรา เราไม่รู้ว่าไอเนี่ยเขาเรียก upcycle หรือไม่รู้แม้กระทั่งว่าไอเนี่ยเขาเรียก recycle มันอุปสรรคเยอะ มันไม่ใช่แบบ มาถึงแล้วก็สวยหรู มันอุปสรรคเยอะมาก ก็เคว้งอ่ะใช่ไหมเราก็เคว้งเป็นใครก็เคว้ง เราจะทำยังไงดี ลูกน้องอยู่ข้างหลังอีกตั้ง30 คนจะดูแลยังไงอะไรยังไง เราเชื่อเรามีความเชื่ออย่างเดียว พอเรามีความเชื่อปุ๊บเราก็ทำความเชื่อนั้นให้มันเป็นจริง ก็สำหรับคนที่ชอบงาน design นะครับสนใจในเรื่องของ Green Product Upcycle นะครับ ก็ งานนี้ก็น่าจะคิดว่า น่าสนใจพอสมควร เพราะว่า ผมเอาประสบการณ์ ทั้งหมดทั้งชีวิต มาแบ่งปันประสบการณ์ให้ทุกคนได้รู้ได้ฟังได้ทราบ แล้วก็อาจจะเป็นแนวทางในการดำเนินธุรกิจหรือว่าตามฝันของตัวเองต่อไปนะครับ ก็ลองมาฟังกันดูครับ สิ่งที่เราทำเนี่ยมันคือการเปลี่ยนโลก